เป็นส่วนหนึ่งของ DAO Model จะได้รับรายได้แบบ Passive Income แต่ระบบพวกนี้คืออะไร เดี๋ยววันนี้โบจะมาสรุปสั้นๆให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึง Good Guild Games นะครับ โดยตัวเกมนี้หรือว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาจะใช้รูปแบบของ DAO Model นั่นเองนะครับ หรือ Decentralized Autonomous Organization นั่นเองนะครับ ไอ้ topic นี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็ยังขยายความไปได้เยอะเลย แล้วก็ยังมีข้อมูลเชิงลึกอีกมากมาย แล้วก็สามารถที่จะ adapt แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบจะมาพูดแค่เรื่อง basic basic แล้วก็โบก็จะไม่พูดเชิงลึกนะครับ เพราะว่าโบก็กลัวว่าโบจะพูดผิดด้วยเนาะ ถ้าหากว่าในส่วนไหนเนี่ยโบอธิบายไม่ชัดเจน หรือว่าพูดแล้วมันก้ำกึ่งแล้วเพื่อนๆอยากจะเสริมตรงไหนก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube เพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้เลยนะครับ งั้นก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ วันนี้เดี๋ยวโบจะมายกตัวอย่างเป็นเจ้า Good Game Guilds แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะทำเกี่ยวกับ Gaming ครับที่โฟกัสเกี่ยวกับบล็อกเชนเกมเท่านั้นนะครับ และเขากำลังจะเปิดขายเหรียญนั่นเองนะฮะเผื่อใครสนใจแล้วก็ถือเหรียญ Seedify อยู่เนี่ยก็อาจจะไปเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นต้นสายของตัวเหรียญนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนก็คงงงว่าเอ๊ะช่วงนี้มันอะไรกันเนี่ยมีแบบกิลนู่นกิลนี่โผล่ขึ้นมาเต็มไม่ว่าจะเป็นเจ้า GuildFi หรือว่าเจ้า กิลเกมที่อยู่บน Binance เนี่ยก็มันมีคำว่ากิลไปหมดเลยเนาะโอ้ยมันเกี่ยวอะไรกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับบริษัทดูแล Scholarship หรือว่าหาเงินผ่านบล็อกเชน gaming นั่นเองนะครับให้พูดแบบลวกๆเลยนะฮะ แล้วกิลเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีการนำทุนที่ได้เนี่ยไปขยายฐาน Scholarship หรือว่าจะไปขยาย service ต่างๆ ที่จะทำให้ตัวกิลเองเนี่ยได้รับ income มากขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อผสมผสานกับ DAO Model เข้าไปเนี่ย การที่เขามีส่วนร่วมหรือว่ามีสัดส่วนในการถือหุ้นของตัวเหรียญนั้นๆ เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่งจากรายได้ของกิลหรือพูดง่ายๆก็คือมีสัดส่วนการเป็นเจ้าของที่กิลนั้นๆเนี่ยครอบครองเอาไว้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Good Guild Game เนี่ยผู้ที่ถือเหรียญ จี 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 เนี่ยหรือว่าเหรียญของกิลเขาเนี่ยก็จะได้รับ Activity Reward ได้ Payment จากแพลตฟอร์ม แล้วก็ได้ Governance Right นะครับหรือว่าได้ Voting Rights หรือว่าเป็น proposal สำหรับทิศทางการพัฒนาของเจ้าตัวกิลนั่นเองนะครับ แต่โบเข้าใจว่าโอเคสำหรับยุคนี้เนี่ยคนไทยส่วนมากยังไม่ได้ get DAO Model ก็คงจะไม่ได้อินกับระบบ governance ขนาดนั้นที แต่ก็คงจะสนใจพวก payment on the platform ถูกต้องไหมครับ ที่เป็น reward ให้หรือว่าเป็นรายได้แบบ passive income ให้ ซึ่งตัว Good Guild Game เนี่ยเขาจะได้รายได้ออกมาจากการที่เขาเนี่ยเอา Axie ไป breed หรือว่าการขาย NFT แบบที่ สอง ก็จากการที่เขาให้ Scholar ของเขาเนี่ยไปเล่นเกม แล้วก็ได้รับรายได้กลับมานั่นเองนะครับ และแบบที่ สาม ก็คือ NFT Marketplace นั่นเองเนาะก็หลายๆคนคงจะงง เอ๊ะ NFT Marketplace คืออะไรแตกต่างกันยังไง แบบเจ้า Good Guild Game เนี่ยเขามี plan ที่จะทำ NFT Marketplace ของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า NFT Marketplace ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Marketplace หลักที่ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะอนุญาตให้ใครก็ได้เนี่ยสามารถที่จะเอา NFT ของเกมบางเกม เช่น Axie Infinity เนี่ยมาปล่อยเช่าตัวละครให้กับตัวกิลเขาได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราเป็นคนปล่อยเช่าเราก็ได้ passive income แบบฟรีๆเลย หรือว่าถ้ามีที่ดินบนเกม Axie เนี่ยก็สามารถมาให้เจ้ากิลเขาเนี่ยเช่าได้เช่นกันนะครับ อืมเป็นประมาณนั้นเลยเนาะ และตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็จะได้รับค่า transaction fees ที่เกิดขึ้นบน NFT Marketplace ของเขานั่นเองเนาะ และไอ้รายได้ตรงนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปแบ่งให้กับผู้ที่ stake เหรียญ จี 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 เลยอ๋อเราก็ตอนนี้เราก็พอเห็นภาพเนาะว่าแหล่งที่มาของเงินทุนเนี่ยมันมาจากไหนเนาะ โมเดลนี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันก็เกิดขึ้นกับหลายโปรเจกต์นะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเจ้า NFT ก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้มันมาฮิตในวงการ NFT อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็เป็นการที่คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของ NFT แล้วก็เอา NFT ไป stake แล้วก็จะได้รับรายได้ passive income รายวันรายอาทิตย์มาเลยนะครับ เป็นเหรียญต่างๆ นานา ซึ่งก็ NFT พวกนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นเจ้า Mutant Cats เนี่ย ก็ถ้าหากว่าคุณเนี่ยถือ NFT ตัวนี้ชิ้นหนึ่งราคา ศูนย์จุดหก Ethereum ใช่ไหมครับ คุณก็จะมีพวก governance rights เหมือน DAO Model ทั่วไปนะครับ และคุณก็จะได้เป็น ownership แบบ fractionalized ของเจ้า NFT Cool Cats นั่นเอง ซึ่งถ้าหากคุณเห็นราคา Cool Cats อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด หรือว่า หก Ethereum เนี่ย ตอนนี้ Ethereum อยู่เหรียญละประมาณ สี่พันห้าร้อย ก็คูณขึ้นไปก็โอ้โห ก็แตะล้านบาทใช่ไหมครับ บางคนก็แบบเฮ้ยมันแพงเกินแบบเงิน afford ไม่ไหวก็เนี่ยคุณสามารถที่จะมาถือตัวพวกตัวแบบนี้ แล้วก็เป็นสัดส่วน owner ของเจ้า Cool Cat ได้นั่นเองนะครับ โดยความหมายว่าสัดส่วน owner ของ Cool Cat เนี่ยก็คือคนที่ดูแลกองทุนของเจ้า Project Mutant Cats เนี่ยเขาจะเอารายได้ที่ได้จากการขายพวกนี้เนี่ยไปซื้อ Cool Cats เก็บเอาไว้นั่นเอง และเขาก็บอกว่าเอ้ยทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของเหมือนตัวเขาเองนะ ขอแค่พวกคุณถือเจ้า Mutant Cats นี่แล้วเขาก็จะแจกจ่ายเหรียญให้คุณไปเทขายแล้วก็ทำ passive income เรื่อยๆ นั่นเอง แต่ว่าเอาจริงๆ แล้วไอ้ passive income ที่ได้จากการถือพวก NFT เนี่ยมันก็ยังมีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะรายได้หรือว่า income generation เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ มันไม่ได้มีพื้นฐานอะไรที่บ่งบอกเลย ซึ่งเราจะสามารถเปรียบเทียบกับเจ้า Good Guild Games ได้เลยนะครับ ว่ามันมีแหล่งที่มา เช่น เขาเอาเงินไปทำ Axie Infinity ไปทำ Scholarship ไปเปิด Marketplace อีก ก็ได้เงินจากตรงนี้เอามาแบ่งพวกเรานั่นเอง ส่วนอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นการเสกเหรียญขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ให้คนเทขายกัน จนเหรียญนั้นมันไม่มี value ก็เป็นได้ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่การตำหนิหรืออะไรนะครับ อันนี้คือโบแค่พูดถึงหรือว่ายกตัวอย่างให้ทุกคนลองคิดถึงที่มาของ passive income ดูแล้วกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปลงทุนที่ไหนอะไรก็ลองคำนึงถึงตรงนั้นไว้นิดนึงนะฮะ คุณจะได้ทันเกมเขาเนาะ โอเคครับ แล้ว การที่เป็นกิลอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการคุม Quality Scholarship นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Project Good Guild Game เนี่ยเขาก็ทำการสร้างเว็บ dashboard ขึ้นมา ซึ่งเว็บ dashboard เนี่ยจริงๆเราก็สามารถ access ผ่านแอปพลิเคชัน mobile มือถือได้สำหรับพวกคนที่เป็น scholarship ให้กับตัวกิลนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเค เป็นการควบคุม quality ของ scholarship โดยอำนวยความสะดวกให้พวกเขานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียหรือเป็น approach ที่ดี แล้ว Good Guild Game เนี่ยเขาไปเอาทุนที่ไหนมาสร้าง scholarship เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าถ้าหากเรามาดูตรงนี้เนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือน เก้า ที่ผ่านมาเขาก็บอกนะครับว่าเขามี active scholar อยู่ประมาณ สามร้อย คนมี guild member ประมาณ สองพัน คน และวางแผนที่จะขยายฐาน scholarship เพิ่มอาทิตย์ละ ห้าสิบ คนนั่นเองนะครับไอ้เงินตรงนี้เขามาจากไหนอะก็คงมีบางสัดส่วนที่เขาเป็น self funded แต่ว่าจากที่ดูตรงนี้เขาก็มี investor มากมายนะครับ มี Illuvium ด้วยก็แปลว่าเจ้า Illuvium เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่เจ้า Good Guild Games เนี่ยจะสร้างขึ้นมาให้ Scholar นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ และก็เดี๋ยวก็คงจะมีเกมอื่นด้วย แล้วก็นี่ฮะเจ้าเกม Monopolis นะครับ ช่วงนี้ก็เห็นดังๆอยู่นะฮะโอเคครับ รูปแบบ DAO Model เนี่ยจริงๆ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี governance rights มี owner rights แบบ fractionalized แล้วก็มีการได้รับ income แบบ revenue sharing model นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น สาม ตัวนี้ที่จะเป็น basic ของรูปแบบ DAO Model นั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยโบไม่แน่ใจว่า Good Guild Game เนี่ยมัน DAO Model ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีความ centralized หลายๆ อย่างอยู่ ซึ่งอาจจะขัดแย้งกับหลายๆ คนหรือว่าหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบความ decentralized แบบจ๋าๆ หรือว่าชื่นชอบ DAO Model แบบปัง ๆ เลยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็มีหลายโปรเจกต์ที่ทำ DAO Model ออกมาได้ดีมากและน่าสนใจมาก แต่ส่วนตัวโบรู้สึกว่าตัวนี้มันก็ยังเป็นเกมอยู่ ตัวนี้มันยังเป็น guild game ที่มี Investor เป็น Venture Capital หลายตัว และมันก็ยังต้องมีการเดินหมากตามที่นักลงทุนกล่าวเอาไว้ หรือว่าตาม roadmap ที่ไม่เคย discuss กับ community มาก่อนนั่นเองนะครับ การพูดถึงคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมโบรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นรูปแบบ DAO หรือว่า DAO ขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเจ้าตัวเกมแบบนี้ชอบคอนเซปต์แบบนี้อยากเป็นส่วนร่วมของการเติบโตกิลแบบนี้เนี่ย ตอนนี้คุณก็สามารถทำได้หากคุณมีเหรียญ S-Fund หรือ Seedify นั่นเองนะครับ ซึ่งโบก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ S-Fund ไปหลายคลิปแล้ว ตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณมาดูราคา S-Fund ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์นั่นเองนะครับ โดยถ้าหากคุณถือ S-Fund อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ หรือว่า สองพันห้าร้อย S-Fund เนี่ย คุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะซื้อเหรียญ Good Guild Game ในราคา Public Sale นั่นเอง ซึ่งราคา Public Sale เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ถามว่าสูงหรือเปล่า อันนี้โบก็ตอบไม่ได้เนาะ แล้วมันจะ moon หรือเปล่าโบก็ตอบไม่ได้เช่นกันนะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณคิดจะเข้าไปถือเหรียญ S-Fund เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทุนต่ำๆอย่างน้อยก็เกือบเกือบ เจ็ดหมื่น บาทแล้วนะครับ แล้วถ้าหากคุณวางแผนที่จะถืออย่างน้อย หนึ่งพัน S-Fund เนี่ยก็ใช้ตังค์ประมาณ สองแสน กว่าบาทเลย ก็ถ้าหากให้โบพูดถึงมุมมองส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ โบรู้สึกว่ามันยังเป็นการลงทุนที่สูง แล้วก็มีความเสี่ยงสูงอยู่เช่นกันนะครับ เพราะว่า การที่คุณได้ลงทุนในโปรเจกต์พวกนี้มันมันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะคืนทุนภายในตัวเดียวเลย และมันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ลงทุนเยอะ คุณอาจจะได้ลงทุนแบบเกลือมากๆเลยก็ได้นะครับ เพราะคุณอย่าลืมนะฮะว่านี่ครับมันมี tier แบบไปถึงระดับ เก้า ครับไอ้หนึ่งพัน S Fund เนี่ยเพิ่งจะอยู่แค่ระดับ สอง เองนะครับแปลว่าเงินที่คุณจะได้ลงทุนอาจจะได้ลงทุนแบบหลักพันบาท สองพัน บาท ถ้าเกิดขึ้นไปร้อยเท่าก็เพิ่งจะ สองหมื่น บาทเอง แล้วคุณก็จะต้อง bear capital risk จากการที่คุณถือเหรียญ S Fund นั่นเองนะครับ และหลังจากที่คุณแต่ถ้าหากคุณตัดสินใจว่าเอ้ยคุณไม่สนใจอยากจะซื้อแล้วก็ถือยาวไปเลยก็อย่าลืมเอามา stake ในระบบ staking ของเขาด้วยนะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับกับคลิปรีวิว Good Game Guild นะครับ เดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในห้อง Telegram ได้เลย หรือเข้ามาติดตาม Block Culture Alert ที่โบก็ได้ประกาศเกี่ยวกับเจ้า Good Guild Game เนี่ยไปตั้งแต่ประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ หรือว่าจะเข้ามาติดตาม Crypto Bobo Daily ก็ได้ที่จะทันข่าวสารทั่วไปในโลกคริปโตหรือข่าวสารที่โบติดตามนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ